สองกระทู้ถามสดด้วยวาจาของท่านนิยมเวชกามาถามนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านอนุชานาคาศัยเป็นผู้ตอบได้รับแจ้งว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกติดภารกิจไม่สามารถมาตอบกระทู้ถามได้จึงขอเลื่อนการตอบกระทู้ถามออกไปซึ่งถ้าท่านนิยมติดใจนะครับก็จะต้องตั้งกระทู้ถามสดด้วยวาจาใหม่ในการพิจารณาในครั้งต่อไปกับอนุญาตให้ท่านนิยมได้ แสดงความรู้สึกครับเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิยม <coughs> เวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ผมต้องฟ้องท่านประธานครับ เนื่องจากกระทู้นี้มีความจำเป็น ที่ท่านรัฐมนตรีสำนักนายก ท่านต้องมาตอบ แต่ว่าท่านเลื่อนไปเป็นปีหน้า ผมเองก็จนใจ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่ ผ่านมาปีกว่า เรื่องเงินนิตยภัตไม่ใช่เรื่องยากนะท่านประธานข้อมูลมีอยู่ในสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติอยู่แล้ว ท่านไม่มาตอบ พระ ที่ต้องได้รับเงินค่านิตยภัตคือเงินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถวายเป็นค่าภัตตาหาร หมื่นกว่าลูก เป็นเงินจำนวนหลายแสนบาท หนึ่งปีกับสองเดือน ท่านไม่รับเลย จนกระทั่งเป็นข่าวเป็นข่าวออกในสื่อ หลักทั่วไป โดยเฉพาะพระ ธรรมทูตจากต่างประเทศ และสายยุโรปและสายเอเชียผมถึงกราบเรียนท่านประธานว่า ถ้าเลื่อนไปมีกำหนดระยะเวลาชัดเจนไหมท่านประธานหรือว่าเลื่อนไปแบบเลื่อนลอย ผมต้อง ประท้วงต้อง เอ่อท่านประธานว่าจะให้มีคำตอบชัดเจนพระรอความหวัง รู้สึกท่านรัฐมนตรีไม่ให้ความสนใจพระซึ่งไม่มีปากที่จะพูดผมต้องถามแทน นี่คือเป็นประเด็นหนึ่ง อีกเรื่องท่านประธานครับ ซึ่งคือกระทู้ทั่วไปผมขอพูดทีเดียวเลยเพราะผมทราบจากเจ้าหน้าที่แล้วว่าเลื่อนอีกเหมือนกัน
ท่านนิยมเอาเอาเรื่องนี้ครับเรื่องนู้นไว้ว่าอีกทีครับครับไม่งั้นจะสับสนครับผม
ครับครับงั้นไม่เป็นไรก็ก็ฝากท่านประธานว่า
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ท่านอนุชาก็ไม่มาตอบ แล้วผมไม่ทราบว่าท่านประธานที่แจ้งมาสภานี่ ได้มีกำหนดระยะเวลาได้มีว่าไม่ตอบเพราะเหตุใด หรือว่ามีระยะเวลาที่ชัดเจนอย่างไรเพราะเลื่อนไปเป็นปีหน้านี่ผมไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกไหมหรืออย่างไรผมขอฝากท่านประธานถามเรื่องนี้ด้วยว่า
ครับผม
เท็จจริงมันเป็นยังไง เพราะพระหมื่นกว่ารูปที่ไม่ได้รับเงินค่านิยภัต
ครับ
ค่าอาหาร ของพระที่พุทธพระเจ้าอยู่หัวถวายนี่ เพราะสาเหตุใด พระทั้งประเทศรอฟังอยู่ท่านประธานผมจึงจึงต้องถามท่านประธานว่า
ครับ
รัฐมนตรีท่านได้แจ้งมาไหมว่าติด ธุระอันใดหรือว่ามีระยะเวลาที่ว่าวันไหนหรือว่าปีหน้าแล้วก็ลอยไปเลยท่านประธานครับผมผมต้องฟ้องท่านประธานครับเรื่องนี้ครับ
ครับ ผมรับ